เอาละสิครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งกลับมาจากหายไปนานนะก็ติดธุระนั่นแหละ แล้วก็อีเวนต์มันก็ไม่มีอะไรเนาะก็ วันนี้เราจะมารีวิว deck ที่มือใหม่เล่นได้ นะ เรียกว่าส่วนใหญ่ได้จากการฟาร์มก็คือ Cyber Dark Dragon นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งมันคือธีมอีหยังมันคือธีมแบบ เรียกได้ว่า สวม สวม item อ่า ประมาณนี้เรียกง่ายสั้นๆแบบนี้เนาะ ซึ่งหลักๆก็จะเป็นเอด ฮอน แล้วก็ เคล ไม่ชื่อไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ซึ่งไอ้สามตัวเนี้ยมันมีเทคบอกว่าเมื่ออัญเชิญแบบปกติสามารถนำเรื่องต่ำต่ำกว่าเผ่ามังกรจากทางสามมาสวมให้การ์ดใบนี้ได้นะ แล้วก็ความโจมตีจะเพิ่มขึ้นตาม stat ของตัวที่สวมนะ ก็ ในชิป แบบนี้ที่ stat พันหกก็จะเป็นยืน stat สองพันสี่นะ ซึ่งส่วนใหญ่เราใช้เอดกันว่าเอดมันสามารถโจมตีโดยตรงนั่นเองเนาะ ลดความตีขึ้นมือเมื่อตีโดยตรงก็ถือว่าดีนะสำหรับใบนี้เนาะ แล้วก็ใบหาของก็จะมีแคนนอนเนาะแคนนอนเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนาะซึ่งทิ้งเพื่อหา Cyberdark Dragon ได้นั่นเองนะ หา machine Cyberdark นั่นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นคอคอหาเวทที่ติดชื่อ Cyberdark เนาะซึ่งเวทมีใบเดียวก็คือ Cyberdark Impact มันเป็นเหมือนไอเนี่ยในออสคอนแทคอะประมาณเนี้ย มันดีกับคอเด็กอะรีวัตถุดิบกับคอเด็กเพื่ออัญเชิญ Cyberdark Dragon นั่นเองเนาะนั่นแหละ ประมาณนี้ แล้วก็เมื่อโดนสวมเนาะก็จะสามารถโม่ monster จาก extra deck ได้แล้วซึ่งสามารถโม่ พวกมังกรเอาไว้ให้ Cyberdark Dragon สวมใส่นั่นเองเนาะประมาณนี้ นี่คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็แคนนอนลืมไปแคนนอนมาสามารถโม่ monster ได้ซึ่ง เราสามารถโม่ ดูอะไรคิมสันได้ที่เปลี่ยนคำโจมตีเป็นศูนย์เนาะ ซึ่งสามารถโม่ได้นะแล้วก็สามารถโม่เบคอนเอาไว้แบบป้องกันการโจมตีได้นั่นเองเนาะก็ถือว่า โอเคก็ได้อยู่เนาะ ซึ่ง skill เราใช้ skill สวิตสวิตโลนะซึ่ง ถ้าเราเสีย life point มากกว่าพันห้าก็รีการ์ดหนึ่งใบในมือแล้วก็จั่วหนึ่งประมาณนี้เนาะเอาไว้เปลี่ยนการ์ดในมือนั่นแหละ ก็ของเสริม deck นี้ก็ไม่มีมานานแล้วเนาะแต่มันก็ยังเล่นได้นะเมื่อก่อนมันจะมีคู่กับเดฟาราโด เล่นกับไม่กรอดมันไปไหนก็ได้เมื่อก่อนเล่นกับเนออสแล้วก็โดน nerf โดน limit ลูน่าไลท์กับเนออสฟิวชั่นไปครับไม่มันเล่นคู่กันไม่ได้แล้วก็เสียดายนิดนึงแล้วถ้ามีเนออสก็จะเล่นเก่งกว่านี้ มันจะได้หลายแบบมากนะสำหรับ Cyber Dark Dragon แต่ผมจะแบบนี้เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ถูกประหยัดมากกว่านะ ไปดู gameplay กันดีกว่าเนาะสำหรับ Cyber Dark Dragon ซึ่งขอบอกว่าไอ้ gameplay ที่ให้ดูเนี่ยคือไม่ได้เรียกฟิวชั่นเลยนะ เพราะว่า ไม่มีโอกาสได้เรียกสักรอบหนึ่งเลยนะ เรียกยากมาก นานๆเรียกที เริ่มก่อนเนาะ เทคแคนนอนทิ้งเสิร์ช ลงเอทไปนะเอทสวมใส่ หมอมหนึ่งใบผ่านเธอ เขากดกิลเนาะกาโดล่า แต่ว่าของหนักพอเจอตูโรสการ์ด แล้วก็ตีไปโมหนึ่ง อันนี้ที่โมฮอนเพราะว่าเอามา Cyberdark Impact เทิร์นหน้า วัตถุดิบเราครบและมีคายเอทแล้วก็ฮอนครบและสามตัว เขาก็รีของเขาไป รอเขา เชิญมาความสิครับรออะไรไม่ให้กดเทคมานะ โอเค เขาเรียกลากโปรตีมาขอบคุณครับ แล้วเขามุกอุ้ยเฉียดเหลือร้อยเดียวรอดตัวนะ กดคิวไปนะ ดีโหรีได้ไปนี้พอดีทิ้งเสิร์ชเอท ที่จริงตีลงไปก็ชนะนะเพราะว่ามันลดตีโดยตรงเนาะ เอาโลเบคอนมาป้องกันด้วย เรียบร้อยฮะ ก็ เกือบตายนะขาร้อยหนึ่งนะเมื่อกี้นี้นะก็แบบ หวาดเสียวมาก <laughs> หวาดเสียวสุดเลยนะช็อตเมื่อกี้นี้ หวาไปนิดนึงเลยตอนเล่นตอนนั้นนะ โอเคมือดีอยู่มีแคนนอนขึ้นมาก็อุ่นใจ แต่แรกยิงแผงหลังไปก่อนเนาะโอเคครับมาครับ ทิ้งเสิร์ชเสิร์ชเอท ลงเอทไปเอทสงสัย หมอบแล้วก็ตีแล้วก็โมเบคอนไปป้องกันเธอหน้า อ้าว นั่นแหละครับคุณผู้ชม เด็กมันมีแค่นี้แหละ มันทิ้งแคนนอนเสิร์ชเอทเอทสวมใส่เอทตีโดยตรงง่ายๆแค่นี้มันมีลูกเล่นแค่นี้แหละไม่มีอะไรปะสำหรับเด็กไซเบอร์ดาร์กนะตอนนี้เนาะ ทุกคนหยุดก่อนนะครับจะผิดพลาดนะครั้งนี้ Cyberdark Impact ไม่ขึ้นนะยินดีด้วยนะ ก็เล่นมาทุกตา Cyberdark Impact ขึ้นมาทุกตาเลยโคตรลกมือดีนะมันไม่ขึ้นมาเธอแรกอะ <laughs> อ่ะสวม หมอไปคอนไปเนาะโอเคเคาน์เตอร์ หมอไป เทคทิ้งเสิร์ชอิมแพคอันนี้รีดเด็กนะให้เด็กมันน้อยลงแล้วเราจะได้โจทย์การ์ดดีๆขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็โม เคียวไป โอเค Dark World ทิ้ง โอเค เจลดไลพอย โอเคลดไปเรื่อย ลดเยอะกว่านี้ โอเคหมดแค่นี้ อันนี้ทำไมถึงเปิด เดี๋ยวทำให้ดูนะ มูออโมนคว้างเบคอนไป ไซโคยิงแผงหลังเคลียร์พลังเขาเนาะ โอเค เกณฑ์เลือด รีเสิร์ชเสิร์ชฮอนขึ้นมือเนาะ ลงฮอนไป ฮอนสวมคอ คอตีโม่บูอายไป ไม่ตีโดยตรงเรียบร้อยจ้ะเจเด็กโม่ ไม่ใช่เจเด็ก ลดไลพอยต์ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะสำหรับไซเบอร์ดาร์ดากอนซึ่งไซเบอร์ดาร์เล่นหลายได้หลายแนว หลายแนวทางนะก็สามารถไปจัด list กันได้เนาะซึ่ง list ผมก็จะประมาณนี้ ซึ่งไซเบอร์ดาร์ทูไซเบอร์ดาร์สามารถหาได้จาก ไอเซอร์ได้เลยนะไปฟาร์มเอาตบเอาได้ทั้งสามตัว แคนนอนก็เหมือนกันได้จากไกเซอร์เช่นกันนะหรือว่าแลกตั๋ว นี่ เอส อาร์ ก็ได้ไม่ว่ากัน เอส อาร์ ธรรมดาอย่าไปแลก เอส อาร์ ดีนะ คอก็เหมือนกันหาได้อันเดียวกันส่วนเบคอนเบคอนหาได้จาก นี่สามชุด มี Generation Next Generation Box World หนึ่งแล้วก็กากา เอ็กซี เนาะส่วนลูกชิปปิ้งอันนี้ผมไป แลก ยู อาร์ ดี มามั้งตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดเนาะ ไปแลกมาดีกว่าเนาะ ยู อาร์ ดี ส่วน Luna Light นี่คิมสันหาได้จากจากเมนฟอร์เนาะติดไว้ ก็ไม่เสียหายเป็นธีมที่เล่น ขายฟรีถูกใจสิ่งนี้เนาะ ส่วนการ์ด ไซเบอร์ดาอิมแพคก็สามารถหาได้จากไคเซอร์ การ์ดเคลียร์ขอไปพูดถึงเนาะมูอโมเรารู้ไปหมดแล้วมูอโมไซโคนพูดทุกคลิปเลยนะ ก็ไปหามาเองนะจ๊ะ ส่วนที่เหลือก็พูดถึงเอ็กตาเด็กกันดีกว่าเอ็กตาเด็กอย่าง ไอ้นี่ก็ได้จากแอนนาตกแอนนาวแล้วก็คู่โฮป อันนี้อยู่หน้าหน้าปกเลย Infinite Ray แล้วก็โฮปก็อยู่กล่องโฮปเชนนี่โฮปหรือว่ากล่อง เอ็กตาเด็กโฮปก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็แมงมุมแมงมุมอยู่กล่อง แกซี่อาร์แล้วก็วิงอาร์ใบนี้ใส่มาเอาไว้ติด ยื้อเกมประมาณนี้อยู่กล่อง Vortex of the Metal เนาะ ก็ถือว่าไม่เสียหายนะสับ สับ Exit สามัญนั่นเองเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ช่องเธอเองกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปหน้ากับเด็กอะไรรอดูกันนะครับ สวัสดีครับ